สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Luxury Car แหล่งรวมความรู้และรีวิวสุดพรีเมียมเกี่ยวกับยานยนต์ระดับหรูและเทคโนโลยีล้ำสมัยทั่วโลก วันนี้เราจะพาไปพบกับหนึ่งในสุดยอดเครื่องบินขับไล่ที่ถูกยกให้เป็นตำนานแห่งท้องฟ้าและยังคงพัฒนาไม่หยุดยั้งในปี 2026 นั่นคือ F-22 Fighter Jet ที่ได้รับการอัปเกรดใหม่ทั้งด้านสมรรถนะ เทคโนโลยีการรบและระบบป้องกันตัวขั้นสูงเพื่อให้สอดคล้องกับยุคสงครามสมัยใหม่ที่รวดเร็วและซับซ้อนมากยิ่งขึ้น F-22 รุ่นปี 2026 ยังคงรักษาความเป็นสุดยอดแห่งเครื่องบินขับไล่ล่องหนที่ทั่วโลกให้การยอมรับ โครงสร้างภายนอกยังคงใช้วัสดุคอมโพสิตที่ช่วยลดการสะท้อนคลื่นเรดาร์ทำให้สามารถหลบหลีกการตรวจจับได้อย่างยอดเยี่ยม รูปลักษณ์ยังคงเฉียบคมด้วยเส้นสายที่ถูกออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ขั้นสูง ผสานกับระบบพ่นไอพ่นคู่ที่ให้แรงขับสูง และสามารถทำความเร็วเหนือเสียงได้โดยไม่ต้องใช้ระบบ Afterburner หรือที่เรียกว่า Super Cruise ทำให้การปฏิบัติภารกิจในระยะไกลมีประสิทธิภาพมากขึ้นและประหยัดเชื้อเพลิงกว่าเดิม ในรุ่นใหม่นี้ระบบขับเคลื่อนถูกพัฒนาให้มีแรงขับมากกว่า 70,000 ปอนด์พร้อมระบบควบคุมแรงขับทิศทาง 3 มิติที่ช่วยให้นักบินสามารถเคลื่อนไหวในอากาศได้อย่างอิสระราวกับเป็นส่วนหนึ่งของเครื่องบิน เสริมด้วยระบบเรดาร์ AESA รุ่นล่าสุดที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลกว่า 400 กิโลเมตร และสามารถติดตามเป้าหมายหอลายจุดได้พร้อมกันในขณะเดียวกันระบบป้องกันอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้รับการอัปเกรดให้สามารถต่อต้านการรบกวนจากศัตรูและป้องกันการแทรกแซงของสัญญาณได้อย่างชาญฉลาด ภายในห้องนักบินของ F-22 ปี 2026 มีการออกแบบใหม่ให้มีความสะดวกสบายมากขึ้นแต่ยังคงความเข้มข้นของความเป็นเครื่องบินรบระดับสูง หน้าจอแสดงผลหลักถูกแทนที่ด้วยจอแบบสัมผัสความละเอียดสูงที่สามารถปรับเปลี่ยนอินเทอร์เฟซตามภารกิจได้ ระบบแสดงข้อมูลแบบเสมือนจริงหรือ AR ถูกนำมาใช้ร่วมกับหมวกนักบินเพื่อให้สามารถเห็นข้อมูลเป้าหมายและเส้นทางการบินโดยไม่ต้องละสายตาออกจากท้องฟ้า ระบบควบคุมการบินใช้เทคโนโลยี Fly-by-Wire รุ่นใหม่ที่ตอบสนองได้ไวกว่าเดิมทำให้นักบินสามารถควบคุมทิศทางและความเร็วได้แม่นยำยิ่งขึ้น F-22 รุ่นนี้ยังได้รับการติดตั้งระบบ AI Pilot Assist ที่ช่วยประเมินสถานการณ์แบบเรียลไทม์ วิเคราะห์ความเสี่ยงและเสนอแนวทางการหลบหลีกหรือโจมตีในเวลาไม่ถึงวินาที เพิ่มความปลอดภัยและประสิทธิภาพในการต่อสู้สูงสุด นอกจากนี้ยังมีระบบสื่อสารข้อมูลความเร็วสูงที่สามารถเชื่อมต่อกับเครื่องบินขับไล่ลำอื่นได้ทันทีในสนามรบแบบเครือข่าย ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของสงครามยุคดิจิทัล อาวุธของ F-22 ยังคงครบครันและทรงพลังเช่นเดิม มาพร้อมช่องเก็บอาวุธภายในลำตัวที่ช่วยลดการตรวจจับจากเรดาร์และยังสามารถบรรทุกขีปนาวุธ AIM-120 AMRAAM สำหรับการรบระยะไกล และ AIM-9X Sidewinder สำหรับการโจมตีระยะใกล้ได้หลายลูก รวมถึงสามารถติดตั้งระเบิดนำวิถี JDAM เพื่อทำภารกิจโจมตีภาคพื้นดินได้อีกด้วย ด้วยระบบคำนวณเป้าหมายที่แม่นยำระดับเซนติเมตร ทำให้ทุกการโจมตีของมันแทบไม่มีคำว่าพลาดเป้า อีกหนึ่งจุดเด่นคือระบบการบำรุงรักษาอัตโนมัติที่ถูกฝังไว้ในเครื่อง ระบบนี้สามารถตรวจสอบสภาพเครื่องยนต์และอุปกรณ์ต่างๆ ได้แบบเรียลไทม์ทำให้ช่างสามารถทราบปัญหาได้ก่อนที่จะเกิดความเสียหายจริง ลดเวลาในการซ่อมบำรุงและเพิ่มประสิทธิภาพการใช้งานในสนามรบอย่างมาก ในแง่ของสมรรถนะ F-22 ปี 2026 สามารถทำความเร็วสูงสุดได้มากกว่าแมท 2.3 หรือกว่า 2,400 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีระยะปฏิบัติการมากกว่า 3,000 กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ ระบบเรดาร์ล่องหนของมันทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้โดยที่ศัตรูแทบไม่รู้ตัวว่า F-22 อยู่ใกล้ขนาดไหน ซึ่งนี่คือสิ่งที่ทำให้มันยังคงเป็นเครื่องบินขับไล่ที่หลายประเทศทั่วโลกให้การยกย่องว่าเป็นนักฆ่าที่มองไม่เห็น ในปี 2026 F-22 ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินรบเท่านั้น แต่เป็นสัญลักษณ์ของเทคโนโลยีและอำนาจทางอากาศที่สะท้อนถึงนวัตกรรม ความแม่นยำและความเหนือชั้นในทุกมิติการพัฒนาอย่างต่อเนื่องของรุ่นนี้เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าความเป็นเลิศของวิศวกรรมการบินยังไม่มีขีดจำกัด มันถูกสร้างมาเพื่อยืนอยู่บนจุดสูงสุดของท้องฟ้าในโลกที่เทคโนโลยีการรบกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว สำหรับผู้ที่ชื่นชอบเทคโนโลยีความเร็ว